สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้จะพานานามา ตกปลานะครับ ปลากระพงนะครับ ที่บ่อลุงน้อยพันท้ายนรสิงห์นะครับผม จังหวัดสมุทรสาครนะครับ เดี๋ยวพานานาไปชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ เช้าๆนะครับ วันนี้ทางบ่อก็ลงปลาไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนะครับผม ค่าคัน ห้าร้อยบาทนะครับผม เป็นปลากระพงไซส์ เก้าขีดถึงโลสองนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่า ผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ ครับผม ตอนนี้ปลาขึ้นอยู่ตรงกลางบ่อนะครับ เดี๋ยวเรา ไป ตามหาตัวกันต่อนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ ไม่ไหวร้อนแล้วเนี่ย ปกติเวลานี้เย็นสบายอยู่เลยนะ อุ้ย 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 เอาแล้วครับ นู่นเลย โอ้ย
ติดตาม YouTube อยู่นะ
ติดตาม YouTube อยู่ใช่ป่ะ อย่าหลุดนะครับ อายเขา
ไม่เห็นเลยกระดำ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อนเอาตัวเอาตัวเอาตัว
เอาตัวก่อนครับ
ตัวเอาตัว ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบตัวแรกมานี่ก็ใจแข็งใจดีละ มามามาใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าให้มันโดดพอกดมันไว้
อู้
ไม่บอกมันไม่
อู้
มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ ไปไป โอ้กระดำ
อุ้ย โอ้ยขอบคุณครับ มาแล้วครับตัวแรก โอ้โห
ใจมีใจ
มีไซส์นะครับ มาแล้วครับตัวแรก โอ้โหมาแล้วครับ แต้มที่สอง ใกล้ๆเลยนะจักร ไม่ต้องไปไกลเลยครับ ตัวที่สองนะครับ มันกินอยู่แถวนั้นแหละนะ <laughs> นี่ไง <laughs> ไม่ต้องไปไกลเลยครับ อย่าหลุดนะครับ ลากขึ้นมาเลยครับ แต้มที่สาม <laughs> นอนอยู่ตลิ่งเลยครับ ครับตัวที่สี่นะครับ
ข้างโน้นกัดเหยื่ออะไรนะ
นะฮะ
ข้างโน้น
ปลายางครับนี่ ไง
นี่ โดนได้ของ ลอยตั้ง
อุ้ย อุ้ยหลุด <laughs> ไม่กล้าดึงไม่กล้าดึงกลัวติด
มันแต่เชือกผมป่ะ
ใช่ครับ โอ้ยหลุดไปนะครับตัวนี้ อยู่แถวนี้แหละนะ
โทรศัพท์น้าจักรเพิ่งไอ้โฟมโทรมาที่บ่อน้าจักรเพิ่งมาบอกนี่ โทรมาหาลุงน้อยมั้งลุงน้อยจะถามอ่าอ่า เฮ้ยแบตหมดนี่ แบต ไม่นะ โอ้ย
ยังไม่กลับจากสงกรานต์ป่ะ ไปเที่ยวหรือเปล่า
เฮียบูนบ้านอยู่นี่
อื้อหือ
อะไรวะ
เอาละครับ ตีโดนหัวปลาพอดีครับ วีแบทครับ เฮ้ยอยู่ไหนอะ
ไม่มีนะช่วยเหลือตัวเองนะ
เป็นไรครับ
ขึ้นล่องนี้ด้วยล่องนี้
โอ้โห ดีนะเปลี่ยนตะเบ็ดใหม่ ตัวที่ห้ามาแล้วครับ หล่อแล้ววันเนี้ย
ตัวแรกไม่เจอเลย
หล่อเลยวันนี้ นี่ครับ
โดนไหมอะไรเงี้ย
ได้ตัวเพิ่มป่ะ
โดนเหรอ
โดน โดนตัวหนึ่ง
ฮะ
ได้มาตัวหนึ่ง
ตรงนี้นะ ห้าแล้ว
ห้าแล้ว
วันนี้มีเทพเลยนะวันนี้นะ
วันนี้เทพเลยวันนี้เทพเลย
ขึ้นเลยครับเมื่อกี้
ไอ้วีแบทแหละ
ไม่ต้องไปตีตัวอื่นแล้วไปตีทำไมฟักเฟิร์ส
<laughs> ก็ลองดูบ้างไง วีแบทผมก็เปลี่ยนสีนะ นี่ไงนี่ไงหนูไอ้หนูหนีหนูหนี <laughs> อุ้ยหลุด <laughs> โอ้ ระวังหัวใน อ่านี่ไงเอาแล้วเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ปิดเบรกหน่อยปิดเบรกหน่อย หนูวิ่งออกไปนู่นออกออกขวาเลยออกขวาเลยเดี๋ยวมันเข้าป่า เอาแล้วครับ เฮ้ยเอาเอาเอา
ลอกมันฟรี
เอ้ยระวังโอ้ <laughs> ได้แล้วเอ้ย โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลยคางดำ อร่อยเลยนะเนี่ย
ปลาเอเลี่ยน
นี่นะครับ มันก็ปลานิลดีๆนี่เองอะ มาแล้วครับ แต้มที่หกนะครับ พอดีไม่ได้เปิดกล้องนะเมื่อกี้ พอแล้ววันนี้ ขอปลาหน่อย วันนี้ได้เมื่อยวันนี้ได้เมื่อย ใหญ่อยู่นะ อันนี้สวยอยู่นะ ตัวนี้น่าจะโลกว่า ได้หกตัวครับ ครับผม ผลงานปลารวมวันนี้นะครับหกแต้ม กระพงแล้วก็ หมอคางดำตัวหนึ่งนะครับ ไซส์ก็ประมาณ เก้าขีดถึงโลนิดๆนะครับ